ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายของวันนี้นะครับผม ขอบคุณแฟนเพลงครับ และเดี๋ยวจบก็ถ่ายรูปรวมกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไปอุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากนามไรอันเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา องค์เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอเทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหตัวจริง
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงดีมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้แหมคุณนี่ออกนอกหน้านอกตาตลอดเลย
ถ่ายรูปทันไหมไม่ทันเหรออีกทีนึง ทันหรือยังยังไม่ทันอีกเหรอคะ
พอแล้วมั้ง
อ๋อเหรอพอแล้วเหรอ
โอ้
เชิญค่ะน้องไลอัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้
200 สมัย
200
200 สมัยปกติ
ครับผม200 สมัยครับ
200 สมัย
เคยฟังแต่ในทีวี
จะไปสัก500ไหมคะ
พอแล้วครับ พอมานานแล้วครับ
พอแล้ว
โอ้ยวันนี้ได้ฟังเสียงสดๆร้องเพราะมาก
ขอบคุณครับ
แล้วก็แฟนคลับวันนี้น่ารักมากๆเลยเยอะมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะวันนี้น่ารักมากเลยเดี๋ยวให้น้องไรอันฝากผลงานก่อนนะคะช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับจัดงานนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มางานในวันนี้นะครับผมแล้วก็ผลงานก็จันทร์ถึงศุกร์ครับผมหรือพฤหัสนะแม่ พฤหัสหรือศุกร์พฤหัสนะเปลี่ยนกันนะชั่วคราว
อ้าวตก ลงใครทำงานกันแน่เนี่ย
สรุปใครไปออกกันแน่เนี่ย
ไอ้งงแล้วนะคะ
อ๋อเขาแข่งกีฬาอยู่นะ
ค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัสครับช่วงนี้นะฮะก็เป็นไม่หมดหนี้ครับผม6 โมงเย็นนะครับ
นี่นะคะติดตามกันได้ติดตามได้สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแม่ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็มีละครครับละครกำลังถ่ายอยู่ของ Workpoint ครับ
ว้าว
อ๋อ
ก็ฝากไปด้วยครับตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่บอกชื่อด้วยครับ
นี่ไม่ต้องถามนะคะยังไม่บอกชื่อ
โอเค รอชมรอชมรอชม
แต่ว่าดิฉันว่าแฟนคลับรู้เร็วกว่าแน่
นั่นน่ะสิผมก็
นะคะ
แน่นอน
ว่างั้นแหละรู้แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมรู้กันแล้วใช่ไหม
รู้แล้วเหรอ
เอ
รู้แล้วเหรอเนี่ย
ออ่ะน้องไลอ้อนครับวันนี้มาเที่ยวงานโอท็อปครับก็อยากจะให้พูดเชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานโอท็อปกันครับ
นะคะอ่ะ ฝากติดตาม
ครับผมฝากงานโอท็อปโอ้โหเมื่อกี้ได้ซื้อสร้อยซื้ออะไรไปด้วยนะครับมันเป็น
ค่ะ
งานที่ค่อนข้างศิลปะแล้วก็สวยด้วยนะครับฝากแม่ๆนะครับทุกคนที่มางานวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหนก็เดินทั่วงานกันสักนิดหนึ่งนะครับผมมีของมากมายก่ายกองให้เลือกใช้กันเลือกซื้อกันได้เลยครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณศิลปินของเรานะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอันอีกครั้งหนึ่งนะค
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณคร
ครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ับ
ขออนุญาต
ณมาก ๆ เลยที่มาสร้างสีสัน
เซลฟี่ครับผมขออนุญาตเซลฟี่สัก
อ่ะได้
นะคะ
นิดนึง
เลยจ้ะ
ขออนุญาตเซลฟี่กับ